เมื่อกรรมตามทัน วิธีรับมือทุกข์และสร้างสุข โดยหลวงปู่เหรียญ วรลาโภ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น เป็นผลมาจากกรรม ที่เราได้ทำไว้ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี ล้วนมีผล ที่ทำให้ชีวิตเป็นไปตามเหตุนั้นๆ ชีวิตของคนเหล่านั้น มีทั้งสุขและทุกข์ ตามผลของกรรมที่ได้ทำเอาไว้ การทำดี อาจยังไม่เห็นผลทันที แต่จะสะสมไปในอนาคต ในทางกลับกัน หากเราเคยทำกรรมไม่ดี ก็ต้องยอมรับผลนั้น การเข้าใจเรื่องกรรม จะช่วยให้เรายอมรับ และอดทนต่อวิบากกรรมได้ ด้วยสติและความเข้มแข็ง พร้อมทั้งสร้างความดีต่อไป เรามารับฟังคำสอนในเรื่องนี้ จากหลวงปู่เหรียญ วรลาโภด้วยกันครับ หลวงปู่เหรียญท่านได้กล่าวสอนไว้ว่า การทำบุญกุศลนี้ ผู้ใดทำได้เท่าไหร่ ก็ได้ผลเท่านั้น ทำมากก็ได้ผลมาก ทำน้อยก็ได้ผลน้อย เหมือนกับเราปลูกพืชลงในดินนั่นแหละ มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ บัดนี้เมื่อทำน้อยก็ได้ผลน้อย ก็ได้มีความสุขน้อย แล้วเมื่อมีความสุขน้อย มันก็ได้รับความทุกข์มากกว่าความสุข มันก็เป็นเช่นนั้น ผู้ทำความดีมากขึ้นไปโดยลำดับ บัดนี้ก็มีความสุขมาก ความทุกข์มันก็เบาลง หมายถึงความทุกข์ทางใจ แต่ความสุขทางร่างกาย นี่มันเป็นผลของบุญของบาป ที่แต่ละบุคคลทำเอามา อย่าเอาไปผสมผสานกัน แม้ว่าผู้นั้น จะทำความดีเข้มแข็งอยู่อย่างไร แต่ถ้าผู้นั้นมีกรรมชั่วติดตัวมา ถึงเวลากรรมชั่วมันให้ผลแล้ว กรรมดีที่ทำนั้นมันก็ต้านไม่ได้ มันก็ให้ผลไป นี่แหละต้องเข้าใจ ให้มันได้สัดได้ส่วนกัน อย่าไขว้เขว ในความรู้เรื่องกรรม เรื่องผลของกรรม ไม่เช่นนั้นก็จะไปมองเห็นว่า บุญกุศลคุณความดีที่ตนทำมานั้น ไม่สามารถจะช่วยตัวให้พ้นทุกข์ได้ ทำบุญกุศลเท่าไหร่ ยิ่งมีความทุกข์มาก บางคนก็ทำดีมาเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีใครไม่เห็นดีด้วย มีแต่ผู้ยกโทษติเตียน เลยน้อยเนื้อต่ำใจ แหม เรานี่ทำดีอยู่ป่านนี้ ยังไม่มีใครยกย่องสรรเสริญเลย มีแต่ผู้นินทาติเตียน ชะรอยว่าความดีที่เราทำนี้ มันจะไม่มีผลกระมัง อย่างนี้แหละ คนไม่เคารพต่อเหตุผลนะ ไม่รู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแจ่มแจ้ง มันก็ย่อมไม่สามารถที่จะอดกลั้น ทนทานต่อคำนินทาว่าร้ายต่างๆ นั่นก็เกิดความทุกข์ ความโสมนัส หรือกลายเป็นความโกรธ ความพยาบาทไป แก้แค้นตอบแทนกันไป เช่นนี้แหละ ก็ถ้าเคารพต่อเหตุผล หรือต่อกรรม ต่อผลของกรรมแล้ว มันก็จะคำนึงถึงว่า อดีตหนหลัง ชาติก่อนนู้น เราคงได้ไปด่าว่า ติเตียน ท่านผู้มีศีลมีธรรม หรือไปด่าคนที่เขาไม่ผิด แต่เมื่อโกรธเขา ไม่พอใจเขา แล้วก็ไปปั้นเรื่องใส่เขา อะไรไปทำนองนั้นแหละ กรรมนั้นถึงติดตามมาสนองเอา ไปอยู่ไหน ไปทำอะไร ก็ไม่ค่อยจะมีคนสนับสนุน มีแต่คนคัดค้าน มันต้องรู้แจ้งในเหตุปัจจัยเหล่านี้ ว่ามันต้องมีเหตุปัจจัย อันใดอันหนึ่งที่ไม่ดีไม่งาม มันติดตามมาแต่หนหลัง ถึงเวลามันให้ผลแล้ว มันก็ให้ผลไป บางคนก็โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ร่างกายให้ทรุดโทรมไป ก่อนวัยที่ควรจะเป็นไป เช่น อายุไม่ทันไร ก็ดูสภาพร่างกายแล้ว รู้สึกว่ากลายเป็นคนแก่ไป มากกว่าอายุอานาม อันนี้มันต้องรู้ไว้ มันล้วนแต่กรรมเป็นเครื่องตกแต่งทั้งนั้นเลย อย่าไปสงสัย ผู้ใดรู้แจ้งเรื่องกรรม เรื่องผลของกรรม ที่มาตกแต่งอัตภาพร่างกาย ให้ดวงจิตนี้ได้อาศัยอย่างนี้แล้ว มันก็จะต้องอดกลั้นทนทานต่อวิบากกรรมเหล่านี้ ทำอย่างไรล่ะ ตนได้ทำออกมาแล้ว จะเอาไปโยนให้ใครล่ะบัดนี้ นั่นก็ต้องสอนใจให้เข้าใจไปอย่างนี้ เอาไปโยนให้ใคร ใครเขาจะรับเอา ไม่มีใครเขารับ ตนเองเป็นผู้ทำมา ตนเองก็ต้องเสวยผลของมันไป จนกว่ามันจะหมดเขตของมัน จากคำสอนของหลวงปู่นะครับ เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของกรรมและผลของกรรมแล้ว เราจะยอมรับได้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการกระทำ ที่เราได้ทำเอาไว้ ทั้งที่เกิดในชาตินี้หรือในอดีต นั่นหมายความว่า เราต้องเป็นผู้รับผิดชอบผลของการกระทำของตนเอง ไม่สามารถโยนความผิด หรือความทุกข์ ให้กับผู้อื่นได้ การที่เราเข้าใจแบบนี้ จะทำให้เรามีความอดทนมากขึ้น เมื่อต้องเผชิญกับวิบากกรรม หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้น เราจะรู้ว่า มันมีเหตุและผลของมัน จึงไม่โกรธไม่โทษตัวเอง หรือว่าโทษคนอื่น แต่เราจะรู้จักการใช้สติ เพื่อมองเห็นและยอมรับมัน ด้วยจิตใจที่สงบ ความโกรธหรือความคับข้องใจจึงไม่สามารถเข้าครอบงำจิตใจของเราได้ง่ายๆ การยอมรับวิบากกรรมและเรียนรู้จากมัน ทำให้เรามองชีวิตอย่างเป็นเหตุเป็นผล เมื่อเราไม่ยึดติดกับความทุกข์ หรือความสุขชั่วคราว ก็จะมีพลังที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ด้วยความมั่นคง มีสติ พร้อมที่จะเผชิญชีวิต ไปในทางที่สร้างสรรค์ และเป็นสุขในระยะยาวได้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังคลิปจากทางช่อง YouTube สารธรรม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรมให้กับทุกๆท่านได้ หากว่าท่านชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์นะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเดินทาง ไปกับธรรมะด้วยกันในทุกๆวัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ